สาเหตุที่ทำให้รถใส่เกียร์ยากเกียร์หนึ่งเกียร์ถอย คือลูบแล้วมันจะสะดุดเหมือนเป็นหลังเต่าหรือรีโว สองจุดสี่ ยกคลัตช์มาจากที่อื่น คือไฟวินเป็นรอย ถ้าให้ดีทุกครั้งที่เราเปลี่ยนใส่คลัตช์ทองแดงเนี่ย ช่างแจ็คจาก TunebyAot นะครับ วันนี้จะพามาดู รีโว สองจุดสี่
อ่ารีโวสองพันสิบเก้าพี่อ่าเปลี่ยนคลัตช์พี่แก้วาล์วแล้วก็จูนเก็บครับจูนแก้
ตัวแก้วาล์วแบบเราจะวัดระยะใหม่ทุกตัวเป็นของ หกจุดเก้า ลิตร
ตอนแรกอาการเป็นไงครับตอนตอน
รถเกียร์มันใส่ไม่ค่อยเข้าพี่แล้วก็เกียร์หนึ่งกับเกียร์ถอยหลังมันชอบค้างครับ
ลูกค้ามาแก้วาล์วแล้วก็มีอาการคือใส่เกียร์ยาก ก็ยกเกียร์ลงมาแล้วครับ สาเหตุน่าจะมาจากไฟวินเป็นรอย พามาดูไฟวินของ รีโว สองจุดสี่ ก็คือยกคลัตช์มาจากที่อื่น แต่ไม่ได้เจียไฟวิน ตอนนี้เรายกไฟวินไปลงกลึงแล้ว ไปปรับหน้าไฟวินใหม่ แล้วก็เดี๋ยวจะใส่ชุดคลัตช์ตัวนี้ เป็น ชุดคลัตช์ของ TunebyAot นะครับ เป็นคลัตช์ทองแดง สิบหก ก้อน หวีสองชั้น อ่าไฟวินเป็นรอยมันก็จะเป็นรอยแบบนี้นะครับ แต่อันนี้เป็นหวีคลัตช์นะ คือผมดูให้ดูตัวอย่างเพราะไฟวินผมไปเจียมาแล้ว คือเป็นรอยจะเป็นรอยลักษณะนี้ คือลูบแล้วมันจะสะดุดเหมือนเป็นหลังเต่าหรือเป็นรอยลึกลงไป ทีเนี้ยพอเวลามันเป็นรอยอะเวลา ตัวคลัตช์เนี่ยจะเข้ามาจับกับไฟวินอะ มันก็จะจับไม่เรียบ มันก็จะสะดุด สะดุดมันจะสั่นพอจะสั่นปุ๊บมันก็ทำให้ใส่เกียร์ยาก อันนี้คือไฟวินที่เจียแล้ว ถ้าเราอยากใช้งานแบบจบๆ เราต้องเจียไฟวินด้วย ก็อีกเรื่องนะครับ ถ้าเกิดว่ารถเรามีอาการเข้าเกียร์ยาก หลักๆก็ต้องดูอยู่ สาม อย่างก็คือบูชคันเกียร์ แล้วก็ไฟวินว่าเป็นรอยไหม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ข้างในตัวเกียร์ แต่สาเหตุที่พบมากที่สุดก็คือบูชคันเกียร์ แล้วก็ไฟวินเป็นรอยครับ